5 Minute Podcast. Improve Every Minute. Brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้มั่นใจกว่า
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้คำถามคือ Chief Happiness Officer คืออะไรนะครับ ท่านที่ถามมันบอกว่าไปเห็นบริษัท Phoenix Lava ที่ขายซาลาเปานะฮะ มีคนหนึ่งตำแหน่งชื่อว่า Chief Happiness Officer เลยว่าอยากให้ผมเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันที่ว่าที่ Phoenix Lava เนี่ยเป็นยังไงนะฮะ ถ้ามีโอกาสได้เจอเจ้าของ ผมเคยเจอครั้งหนึ่ง แต่ถ้ามีโอกาสได้เจอเจ้าของอีกเนี่ยเดี๋ยวจะถามให้ อย่างไรก็ดีเนี่ยผมเคยเห็นตำแหน่งนี้ในอีกบริษัทหนึ่งที่อยู่ในหนังสือนะฮะก็คือ Zappos นะครับซึ่งที่นั่นเขาเน้นในเรื่อง happiness เขามีตำแหน่งถ้าไม่ได้ชื่อนี้ก็ชื่ออะไรคล้ายๆทำนองนี้แหละนะฮะประมาณแบบอะไร happiness officer เนี่ยนะ ซึ่งมันก็คงเป็นความหมายว่าทำยังไงที่ หน้าที่ก็คือทำให้พนักงานมีความสุขนะฮะแต่ว่าความสุขในนิยามของบริษัทเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่ความสุขแบบ กินไอติมแล้ว happy อย่างนั้นอ่ะนั่นคือความสุขประเภทหนึ่งเนาะแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะต้องเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งที่มันมาจากเพราะว่าเขามาทำงานแล้วรู้สึก happy อ่ะไม่ได้หมายความเขาจะต้องแบบนอนอยู่เฉยๆแล้วก็ทำงานน้อยๆจึงจะมีความสุขแต่ว่าเขามาทำงานแล้วรู้สึก happy คำถามก็คือว่า ความสุขแบบนั้นเราจะเรียกว่าเป็นความสุขของพนักงานที่มี inspiration ในการทำงานเนี่ย มันมาจากอะไรบ้างนะครับผมเอาข้อมูลมาจาก Bain and Company นะฮะตอบลักษณะนี้แล้วกันว่า พนักงานเนี่ยจะมีอยู่3 level ด้วยกันที่ควรจะมีนะฮะอันดับที่1คือ satisfy employee คือพึงพอใจ อันดับที่2คือ engage employee นะมี engagement กับบริษัท อันดับที่3คือ inspire employee คือมี inspiration ในการมาทำงาน มีแรงบันดาลใจในการมาทำงาน ซึ่งไอ้พวกนี้มันซ้อนทับกันอยู่หมายความว่าคุณต้อง satisfy ก่อนถึงจะ engage แล้วก็ engage ก่อนแล้วก็ค่อย inspire นะครับ ถ้าคุณทำให้พนักงานเนี่ย เป็น inspire employee มี inspiration ในการมาทำงานได้เนี่ย คุณจะเหมือนได้พนักงานเพิ่มอีกคนคือคนเดิมเนี่ยนะฮะคูณ2เลยอย่างนั้นนะในเบนเขาเขียนไว้ว่าอย่างนั้นนะครับ อ่ะมาดูนะฮะ satisfy employee ต้องมีอะไรบ้าง อันที่1มี สิ่งแวดล้อมในการทำงานที่ปลอดภัยทั้งร่างกายและจิตใจ ร่างกายเราคงพอนึกออกนะฮะสถานที่ทำงานต้องปลอดภัย แต่ว่าจิตใจคืออะไร คือสามารถพูดแล้วไม่ถูก สมมุติว่าจะพูดเรื่องที่ไม่ดีในบริษัทเนี่ยพูดแล้วไม่ถูกทำโทษเขาเรียกว่ามี psychological safety นะครับ อันที่2ต้องมีเครื่องมือ ทรัพยากรและเทรนนิ่งอย่างเหมาะสมกับงาน นะฮะอันที่3สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบที่ดีพอสมควร และ ไม่มีพวก bureaucratic มากเกินไป พูดง่ายๆคือว่า โอ้ไม่ใช่ทำอะไรก็ต้องติดนู่นติดนี่ไปหมดขอ approve ทีนึงต้องให้ไปล่าลายเซ็น6คนหมดไปเดือนกว่าอะไรเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยเรียก bureaucrat นะฮะแบบนี้คนไม่ happy แน่นอน อันสุดท้ายก็คือได้รับผลตอบแทนที่เหมาะสม อันนี้คือ satisfy employee มี4อย่าง ถ้ามี 4 อย่างนี้แล้วอยากได้ engage employee ทำไงนะฮะ engage employee เพิ่มอีก 4 อย่าง อันที่ 1 ทีมเป็นทีมที่เจ๋ง พูดง่ายๆคือคนเก่งๆมารวมกันเนี่ยจะทำให้คน engage มากขึ้น 2 มีอิสระในการทำงาน คำว่าอิสระในการทำงานหมายถึงอะไร หมายถึงวิธีการที่อิสระ ครับเป้าหมายกำหนดร่วมกันกับหัวหน้าได้ไม่มีปัญหา วิธีการวัดผลกำหนดร่วมกันได้ไม่มีปัญหา แต่ตรงกลาง กระบวนการทำงานมีอิสระ มี autonomy ในการทำงานนะฮะอันที่3ก็คือได้เรียนรู้แล้วก็เติบโต นะฮะ อันที่ 4 คือ สร้าง Impact บางอย่าง อาจจะ Impact กับสังคมก็ได้กับลูกค้าก็ได้กับใครก็ได้นะฮะ สี่อย่างนี้ รวมเป็น engage employee รวมกับ 4 อย่างแรกนะครับเป็น 8 อย่างแล้วเป็น engage employee ทีนี้แบบขั้นสูงสุดเลยเนี่ยคือ inspire employee ต้องเพิ่มอีก 2 อย่างนะครับ inspire the employee เนี่ยมี 2 อย่างก็คือ 1 mission ของบริษัทเจ๋งมากนะ inspire จาก mission 2 inspire จากตัวผู้นำองค์กร ถ้าทำแบบนี้ได้ทั้งหมดนะฮะนี่คือความหมายของคำว่า happy ของผมนะของพนักงาน บางคนทำงานหนักมากแต่ก็ happy เพราะว่าเขาเป็น inspire employee นั่นเองนะครับ ซึ่งทำยากมากผมบอกก่อนนะฮะคือนี่คือคอนเซปต์และวิธีการทำทำยากมาก แต่ผมคิดว่าการที่องค์กร เริ่มมีตำแหน่งนี้ Chief Happiness Officer เนี่ยก็อาจจะมาดูเรื่องพวกนี้แหละว่า เพราะว่าถ้าเราพูดถึงไอ้10อย่างที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนี่ย มันอาจจะเป็นฟังก์ชันแยกๆกันอยู่ที่นู่นที่นี่ทีใช่ไหมฮะทำยังไงจะมีเจ้าภาพที่ดูว่าทั้งหมดเนี่ยมันไปในองค์คาพยพเดียวกันหรือเปล่า ก็อาจจะต้องมี Chief Happiness Officer นี่แหละ นะครับที่เอาไปดูเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
5 Minute Podcast. Improve Every Minute. Presented by
เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม หอมไว้ มั่นใจกว่า